ครับสวัสดีครับผมควายควันหอมแหมท่านผู้ชมช่องนี้เราไม่เจอกันนานนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดตากนะครับจากสายไหมจังหวัดตากก็ประมาณสี่ร้อยกว่าโลซึ่งตอนนี้เราต้องไปเติมน้ำมันนะฮะ เราจะมาดูกันนะท่านผู้ชมว่าปั๊มไหนเป็นปั๊มที่บริการดีสุดนะครับและก็ประทับใจผมที่สุดนะฮะโดยเราจะเติมปั๊มละหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกเราจะไปเติมบางจากกันก่อนเลย เราจะไปเติมบางจากนะครับเราจะต่อด้วยปตท.เพราะว่าอันนี้ผมอยู่เส้นพหลนะครับอยู่เส้นพหลมันมีปั๊มไม่มากเท่าไหร่นะครับมันจะมีมีบางจากที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็จะมีปตท.ตรงนู้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูปั๊มแรกกันเลยจากนะครับที่นี่ผมจะเติมเก้าสิบเอ็ดนะกูก็เติมเก้าสิบเอ็ดทุกปั๊มมาน่าจะเป็นน่าจะยกเว้นเอสโซนะครับเอสโซกับอะไรนะเชลใช่ไหมที่มันยังไม่มีเก้าสิบเอ็ดนะครับ พนักงานไปไหนหมดวะ ที่นี่ปั๊มนี้ลิตรละยี่สิบเอ็ดบาท ไอ้เท่าไหร่สามสิบสามสตางค์นะครับ นี่พนักงานยืนหลาเลย ดูนะครับว่าจะบริการดีแค่ไหน มาแล้วนะครับ สวัสดีครับเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งร้อยหนึ่ง
เอานะครับมีความแข่งขันกันดี อ้าวก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เปิดแล้วล่ะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ร้อยหนึ่งนะครับได้สี่ลิตรหน่อยๆ ตอนนี้เราออกจากปั๊มมาแล้วนะครับสำหรับผมก็ก็ว่าโอเคนะสำหรับการบริการนะครับก็บริการด้วยรอยยิ้มก็โอเคนะก็ไม่ถึงกับวิเศษอะไรมากแต่ว่าบางทีเขาก็จะบอกว่าเช็ดกระจกไหมอันนี้เคยมาปั๊มนี่เขาถามว่าเช็ดกระจกไหมอันนี้เอสโซกูมันมันไม่ได้อยู่ในหัวนะครับ <laughs> ผ่านเอสโซมาแล้วอันนี้อยู่เส้นพหลนะเดี๋ยวเราไปปตทต่อเดี๋ยวเราไปเติมเอสโซที่อื่นนะครับ ที่นี่กูก็ลืมไปมีเอสโซตรงนี้ด้วยไปท่านผู้ชมเป้าหมายต่อไปเราไปปั๊มปตทนะครับตอนนี้น้ำมันอ่าขึ้นมาหรือเปล่าวะ เหมือนไม่ขึ้นเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเราจะมาดูการบริการของปั๊มปตทนะครับคือปั๊มปตทเขาว่าห้องน้ำสะอาดก็สะอาดจริงแหละ ไป เราเติมตรงนี้พนักงานน้อยน้อยก็มีพนักงานคนเดียวมั้งเนี่ยอยู่นู้นคนเดียวมั้งครับมันไม่เห็นตรงนี้เลยคือพนักงาน กะดึกมันไม่มีคนเติมหรอวะท่านผู้ชมไม่ค่อยมีคนเลยครับ ที่นี่ก็ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสามสตางค์เท่ากันนะฮะ โอ้ยหมากูเกะกะไปหมด นี่เราเปิดถังน้ำมันรอเลยนะฮะเห็นเขาบอกเปิดไม่ออก ไม่รู้แม่งเปิดออกหรือเปล่า ท่านผู้ชมตอนนี้พนักงานมาแล้วนะครับก็มาถึงก็สวัสดีนะฮะก็โอเคมารยาทดีนะครับ คือเอาจริงๆท่านผู้ชมบางบางปั๊มก็หมาไม่แดกนะครับจริงๆเคยเจอไหม บางปั๊มท่านผู้ชมเติมน้ำมันก็ดูดีนะครับว่าเลขมันขึ้นเลขศูนย์หรือเปล่านี่ทั้งปั๊มคือปั๊มทั้งปั๊มมีคนเดียว <laughs> นี่พนักงานอยู่คนเดียวนะครับ โอเค สี่จุดหก ลิตรเท่าปั๊มนู้นนะครับเมื่อกี้ตอนเข้ามาไม่ได้ถ่ายขออภัยท่านผู้ชมคนนึกจะมาก็มา กูก็กำลังดูวิดีโอเก่าที่ตากล้องถ่ายอยู่นะครับ ก็ตอนรับตังค์ก็มึนๆนะท่านผู้ชมนั่นผมว่าน่าจะเพราะลูกค้าเยอะนะครับลูกค้ามากันเต็มปั๊มเลยแล้วแม่งก็มีพนักงานอยู่คนเดียวนะครับโอเค เดี๋ยวเราซื้อขนมไปกินก่อนของปตท.ก็จัดว่าโอเคนะครับก็ตอนมาก็มีมารยาทดีเดี๋ยวเราไปดูปั๊มต่อไปเป็นปั๊มอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นปั๊มอะไรนะครับไปเจอไหนก็เติมมานั่นแหละ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเติมปตท.กันนะครับรู้สึกว่า ปตท.ที่ผมอยู่ปตท.เส้นเอเชียนะฮะค่อนข้างยังเงียบเหงาเหลือเกิน แล้วมาดูการบริการของปั๊มนี้กันนะครับ ก็มีนะฮะมีมีมีพนักงานไม่รู้จะเดินไปไหนแล้วนะ เรามาจอดใกล้ๆเคาน์เตอร์นะครับ เขาน่าจะเห็นเราได้ง่ายที่สุด แหมะเข้าไป ร้อยหนึ่งเหมือนเดิม ฝาถังเป็นเหี้ยไม่รู้เหมือนกดทีเดียวไม่ออกมั้งเนี่ย ดูนะครับพนักงานน่าจะเป็นคนที่ที่จะมาเติมรถเรา <laughs> เดินทางตอนคืนนะผู้ชมเราต้องมีเสบียงนะครับ เติมเติมรถกูไหมเนี่ย มาเข้าเมืองรถกูวะ กูว่าวันนี้กูไม่ได้เติมเพราะพนักงานก็มีเขาเขาอะไรอ่ะเขาเติมน้ำท่อมอยู่หรือเปล่า ไอผมก็อยากรีบเดินทางนะครับตอนกลางคืน เขาเห็นรถกูไหมเนี่ย แล้วมาเติมไหมเนี่ย ร้อย พนักงานเขาดูมึนๆไงไม่รู้ท่านผู้ชม <laughs> เหมือนเติมไปเยอะไปหน่อย บอกเก้าหนึ่งก็มาถามเก้าหนึ่งเก้าห้า ที่นี่ที่นี่น้ำมันลิตรเท่าไหร่วะ มองไม่เห็นทำไมสี่สิบเจ็ดอ่ะ ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์นะครับ ที่ในในกรุงเทพเรามันสามสิบสามสตางค์นะครับนี่ขึ้นมา ขึ้นมาสิบห้าสตางค์ ใช่ไหมวะ สิบสิบห้าสิบสี่เด็ขึ้นมาสิบสี่สตางค์ไหมวะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ สี่จุดหก ลิตรเท่ากันครับ แต่ว่าตัวเลขหน่วยหลักน่าจะไม่เหมือนกัน จ่ายตังค์ เราฉันน่ารำคาญว่ะ คือแบบ คือแบบพนักงานที่นี่เฉยเมยมากท่านผู้ชม ก็ไม่มีการสวัสดีนะครับไม่ไม่เหมือน ไม่เหมือนบางจากนะฮะ ก็ ไม่รู้นะว่าเป็นที่ปั๊มหรือเป็นที่คนนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะคือพนักงานแบบ อ๋อเหรอลูกค้ามาเลยเออเออเออลูกค้าลูกค้า มึงจะใส่ใจสักหน่อยก็ได้นะ <laughs> เอาละครับตอนนี้อันนี้เป็นปตทเส้นเอเชียนะครับก่อน ก่อนที่นี่ที่ไหนวะ
นครหลวง
อ่าแถวแถวนครหลวงนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราได้รับการบริการที่แบบแบบเออมัน เขาเรียกอะไรมันไม่สดชื่นอ่ะนึกออกว่าแบบเราเดินทางตอนคืนด้วยมันควรจะแบบ ควรจะสดชื่นสักหน่อยเออมึงจะได้ไม่หลับแล้วจะได้ไม่อะไรนะ แต่นี่เหมือนจะไอไอพนักงานก็จะพากูหลับไปด้วยนะฮะจากสีหน้าแล้วผมพนักงานอยากกลับบ้าน มาแล้วผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูปั๊มต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงจะสดใสแค่ไหนไปแต่ไม่รู้นะว่าปั๊มอะไร เอาละครับท่านผู้ชมปั๊มต่อไปของเราคือ pt นะครับ ที่กรุงเทพมันลิตรละยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสามสตางค์นะครับที่นี่ทำไมมันขึ้นมาสี่สิบเจ็ดก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยทางเข้ามันอยู่ไหนวะผมแบบตอนคืนทัศนวิสัยแย่มากนะผู้ชม เข้าทางนี้ป่ะวะ
ใช่แล้ว มีแต่สิบล้อ
อุ้ย ไอสัตว์ปั๊มน้ำมันหรือปั๊มแก๊สเนี่ย ก็ รถเยอะดีนะท่านผู้ชมปั๊มนี้น่าจะบริการดีนะครับ มีเก้าหนึ่งป่ะวะ มีวะมีวะ มีป่ะวะ
มอเตอร์ไซค์
มี
นี่ไงก็หนึ่ง
มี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 แต่ผมเลย ตรงนู้นเป็นเก้าห้านะครับ ถ้าปั๊มที่ไม่มีเก้าหนึ่งเราจะเติมเก้าห้าแทนนะฮะอย่างเช่นเอสโซหรือเชล เก้าหนึ่งนะสัตว์ไม่ใช่ บี สิบ บี ยี่สิบ อะไรนะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เก้าหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ
ครับ ก็มาด้วยความตื่นตัวดีท่านผู้ชมนะครับแต่มาตื่นตัวเห็นรถปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับปั๊ม pt คือปั๊ม pt เนี่ยผมเคยใช้บริการหลายรอบนะจัดว่าโอเคเลยครับปั๊ม pt เนี่ยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยผมชอบเติมปั๊ม pt นะครับเพราะว่าบริการดีแต่ว่าบริการดีนะถึงมันจะเป็นปั๊มเล็กๆก็เหอะ เราต้องเสียเวลารูดบัตรด้วยใช่ไหม คือนะครับ ก็ไม่เข้าใจทำไมเดี๋ยวนี้เขาไปรับข้างซ้าย ตอนอยู่บ้านกูเขารับข้างขวานะฮะ ครับ เฮ้ยพวกหมานี่ก็เห่าจังเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกนะครับ pt บริการดีนะฮะ ทั้งบริการทั้งมารยาทเห็นไหมใช้ได้เลยนะครับ ต่างจากปตทเมื่อกี้เลยสัตว์เอ้ย ปั๊มก็ใหญ่ซะเปล่าอบรมพนักงานซะบ้างนะฮะมันเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายหรอกเว้ยแต่ว่ามันมันรู้สึกแบบว่า มันไม่ประทับใจเฉยๆนะครับหรือใครอาจจะเฉยๆกับสิ่งนี้ก็ก็แล้ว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 กันไปนะฮะ ผมก็ไม่อคติอะไรมากเพียงแค่ว่าเออเรามาใช้คือหลายๆปั๊มที่เขาบริการเรามันดีกว่านี้ นะครับอาจจะไม่ได้เป็นทุกสาขาก็ได้ปตทอ่ะ มานะครับเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเหลือเอสโซคาวเทคแล้วก็จัสโก้นะครับ